สะบัดคอลลาเจนทีเข้าถึงซิกเนเจอร์เลเยอร์ผิวเด็กแบบทุกอณู เมื่อ UltraV Thailand ร่วมกับ SLC แบรนด์ศัลยกรรมความงามชั้นนำเปิดตัวผลิตภัณฑ์ไลน์ใหม่ ไหมน้ำ SLC ครั้งแรกในไทย ใต้ธีม Unveiling UltraCol at SLC ซึ่งจัดโดยสองบริษัทยักษ์ใหญ่ UltraV Medical Aesthetic Thailand และ SLC Clinic and Hospital พร้อมด้วยเหล่าเซเลบดาราและ Influencer เข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง ภายในงานดีเจดาด้ารับหน้าที่พิธีกร เรียนเชิญแพทย์หญิงพิมพิดา วรัญญูรัตนะ คุณหมอดา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร SLC Group และนางสาวกัญญารัตน์ ชุตาทวีสวัสดิ์ กรรมการผู้จัดการบริษัท UltraV Medical Aesthetic Thailand ร่วมกล่าวเปิดงานพร้อมให้ความรู้ถึงการดูแลผิวฉ่ำสุขภาพดี ไพรส์ใหญ่ทำผู้ร่วมงานกรี๊ดกันทุกคนเมื่อแขกรับเชิญสุดพิเศษซี ศิวัฒน์ร่วมพูดคุยและแชร์ประสบการณ์ความงามฉบับผู้ชายที่ดูแลตัวเอง เพิ่มความฟินด้วยโชว์มินิคอนเสิร์ตท่ามกลางบรรยากาศสวีทปนฮาทันทีที่เอมี่ กลิ่นประทุมย่องมาเซอร์ไพรส์ด้วยพวงมาลัยเงินพวงโตถึงหน้าเวที
พูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับวัตถุประสงค์การจัดงานของ SLC เป็นยังไงบ้างครับสำหรับงานในวันนี้
ก็งานวันนี้นะคะก็เป็นงานที่เราเกิดการร่วมมือกันระหว่าง SLC นะคะกับ Ultracol ก็คือ Ultracol 100 ก็เปิดตัวในเมืองไทยก็จะเป็นตัวที่กระตุ้นคอลลาเจนนะคะ วันนี้ Dr. Core ก็มาเองเลยก็คือเป็น CEO แล้วก็เป็นคนคิดค้นนะคะแล้วก็ Ultracol เนี่ยที่เกาหลีเนี่ยก็คือถือว่าเป็นสารกระตุ้นคอลลาเจนที่อยู่ในจุดที่พรีเมียมมากนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยสูงมาก แล้วก็ประสิทธิภาพดีมากเลยค่ะ
ได้ครับเทรนด์ความงามของที่จะมาในปีนี้มีอะไรยังไงบ้างครับ
เทรนด์ความงามในปีนี้นะคะจะว่าเทรนด์ความงามในปีนี้จะเป็นในเรื่องของnatural
ครับ
volume แล้วก็ natural look ค่ะ ก็คือทำยังไงให้เราหน้าเด็ก หรือการล็อกให้เราอยู่ในอายุเท่าๆนั้นนะคะตลอดตลอดโดยทำให้ผิวเราดี คือปกติถ้าโครงหน้าดีแต่ผิวเราไม่ดีมันก็จะดูdrop ไป แต่ถ้าผิวเราดีมันมีความ shine และมีออร่าออกมาค่ะ มันก็คือเป็นเทรนด์ความงามในเรื่องของ skin ค่ะ
ครับแล้วสำหรับปีหน้าครับเทรนด์ความงามที่เกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพความสวยความงามอะไรจะมาแรงไหมครับ
จริงๆ ปีหน้าบอกว่ายังคล้ายๆ ปีนี้แหละก็คือยังขึ้นอยู่ในเรื่องของสารกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ
ครับ
เราลดการฉีดฟิลเลอร์ลงนะคะ เพราะว่าฟิลเลอร์เนี่ยก็ค้นพบว่ามันหน้า fake เทรนด์ฟิลเลอร์เนี่ยก็มาสักพักแล้ว เพราะฉะนั้นสารฉีดต่างๆที่ได้ผลดีแล้วก็เป็น natural look เหมือน Ultracol เนี่ยค่ะก็จะเริ่มมาเยอะขึ้นในเมืองไทยค่ะ
สำหรับวันนี้มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับวันนี้นะคะก็มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ Ultracol 100เพราะว่าจริงๆปกติก่อนหน้านี้ค่ะก็จะเป็น Ultracol 200 ซึ่งโมเลกุลจะใหญ่กว่าทำหน้าที่ในเรื่องของการ lifting แต่ Ultracol 100เนี่ยก็คือสามารถฉีดได้ตื้น ฉีดรอบตาเลยนะคะ แล้วก็ฉีดคอฉีดมือนะคะ
ใช่
แล้วก็รวมถึงฉีดผมกระตุ้นคอลลาเจนก็คือพวกนี้คือธรรมชาติอาจจะฉีดบ่อยหน่อย แต่ว่าไม่มีความ fake แสดงสีหน้าได้ปกติ
ครับแล้วก็ได้พี่ซีมาร่วมสร้างสีสันในการร้องเพลงวันนี้ด้วยเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกที่ได้มาร่วมงาน
ก็ดีใจฮะจริงๆผมว่าก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยก็เซอร์ไพรส์ภรรยาก็มาด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่ทราบจริงๆนะคือผมรู้สึกว่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
เออ
SLC จริงๆที่เราสองคนแล้วก็ศิลปินในวงผมว่าน่าจะเกินครึ่งในประเทศไทยนี้ก็มาใช้บริการที่ SLC แล้วยิ่งวันนี้เราคุณหมอได้พูดถึง นวัตกรรมใหม่อาจจะเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยแต่โอเค Ultracol เนี่ยคืออาจจะมีมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าคือคุณหมอใช้ระยะเวลาในการพิถีพิถันในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเราเองเนี่ยที่เป็นลูกค้าเราก็รู้สึกสบายใจวันนี้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของการเปิดตัวครั้งแรกเป็นสูตรที่ SLC ทำเพื่อที่เดียวเลยอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกดีใจมากครับ
เนาะ ครับ ครับพี่มี่เราทุ่มทุนสุดเลยนะวันนี้ รถติดก็ทำอุปสรรคเราไม่ได้ในการที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณ
คือมันแบบเวลามาเซอร์ไพรส์เนาะมันก็จะเป็นอะไรที่แบบเวลาเป๊ะๆเราก็ไม่ได้อยากออกจากบ้านพร้อมเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามที่จะแบบ
เออ
รถคนละคันแล้วรถก็ติดมากวันนี้ฝนตกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็สละรถ
เนาะ
นั่งมอเตอร์ไซค์มาใช่ใช่ แต่แบบก็โอเค
เพื่อมาเซอร์ไพรส์ในวันนี้
เพื่อที่จะมาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไหมคะ
เซอร์ไพรส์มาก
โอเค
เออ
เซอร์ไพรส์จริงๆแล้วเงินที่แขวนคอเอาเงินของใครมา
เอาคืนด้วยค่ะ
เออ
หรือว่าวันนี้ฝนตกเพราะว่าพี่ซีก็สาบานไว้ก็เลยฝนตก
ไม่เข้ากับเพลงเลย
แบบ
แน่แน่แน่
ตลกเขาไม่เล่นกันถึงตาย
อ๋อ
อย่าเล่นกันถึงตายนะ
ค่ะ
ช่องทางการติดตามหรือสามารถ
ค่ะก็ฝาก บริษัท UltraV นะคะแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ Ultracol กับเป็นผลิตภัณฑ์กระตุ้นคอลลาเจนจากร่างกายเราเองค่ะเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายสร้างคอลลาเจนจากธรรมชาติของตัวเราเองนะคะ ด้วยตัวนวัตกรรมด้วยค่ะที่เราจด patent หรือจดสิทธิบัตรมีแค่เราเจ้าเดียวและเจ้าแรกของโลกด้วยค่ะก็อยากจะฝากนวัตกรรมนี้มาสู่ SLC นะคะซึ่งเป็นเจ้าแรกๆของนวัตกรรมความงามด้วยค่ะ
หรือใครที่ยังไม่ทราบก็มาสามารถให้คำปรึกษายังไงได้ครับช่องทางการติดตามหรือ
ค่ะก็จริงๆ SLC เราก็จะมีเพจเยอะมากเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็มี IG แล้วก็มี TikTok เยอะมากเลยจริงๆ ช่องทางติดต่อ SLC ก็ตอนนี้มันจะ 30 สาขาแล้วอะค่ะ คนก็เข้ามา
ปรึกษากันได้เนาะ
Google เนาะขึ้นเลย
เออ <laughs> โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ตะวัน